สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับกับ Review Talk Talk รายการจากช่อง PPT Popular Channel จากเมื่อวานนี่เป็นอะไรที่แบบไม่เคยพบมาก่อนนะครับว่าลีก 2 ลีก 3 จะมาชนะทีมตัวเต็งได้นะครับ โดยจะมีผู้บริหารคนไหนในไทยที่กล้าใช้เด็กอายุ 21 ปี ไหมครับ แต่บางกอก FC เขาให้โอกาสกฤษกรกระสายเงินนะครับ ได้ทำงานคุมทีมตั้งแต่อายุ 25 ปีเลยนะครับ มาขอเปิดรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับบางกอก FC เซ็นสัญญาโดนัทมาตรฐานในฐานะกองกลางนะครับจากฉะเชิงเทราไฮเทค FC เมื่อปี 62 ครับจนกระทั่งปี 65 บางกอก FC ให้โดนัทเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็เลิกเล่นฟุตบอลและมาเอาดีทางด้านนี้เลยนะครับเหมือนเขามีใจรักนะผมว่า <laughs> ข้อมูลจาก Go TV นะครับรายงานว่าโดนัทบาดเจ็บ ACL นะครับจนไม่สามารถกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับจึงไปเรียนโค้ชนะครับ C License นะครับและขอโอกาสจากพี่พอนะครับผู้บริหารบางกอก FC นะครับซึ่งผมว่าพี่พอเป็นผู้บริหารส่วนน้อยในไทยนะครับที่จะเจอแบบนี้แน่นอนที่ให้โอกาสโดนัทในวัย 25 ปีทั้งที่ยังเด็กอยู่นะครับทำงานเป็นแบบเป็นเฮดโค้ชนะครับแล้วโดนัทก็ทำบางกอก FC ได้ดีจริงๆนะครับเขาได้รองแชมป์โซนเมื่อปีที่แล้วนะครับและปีนี้ก็ยังมีลุ้นที่เลื่อนขั้นขึ้น Thaileage 2 อีกนะครับสารภาพตามตรงเลยครับว่าตอนนี้ผมไปดูบางกอกเจอกับท่าเรือเมื่อปีก่อนผมรู้สึกตกใจมากเพราะโค้ชโดนัทอายุรุ่นราวเดียวกับผมเลยนะครับแต่แบบนี้เป็นรุ่นน้องผมนะครับ <laughs> แต่ว่ารูปแบบการเล่นตอนที่เจอกับท่าเรือแม้จะแพ้ 1-6 นะครับรู้สึกว่าทีมนี้เขาเตรียมทีมมาดีนะครับกับการมาเจอกันท่าเรือทั้งที่วิธีการเล่นที่เน้นรับดีและหาจังหวะฉาบฉวยในการโต้กับเกมนะครับซึ่งมันเป็นวิธีเดียวกับเกมที่ชนะบุรีรัมย์ 5-4 ในวันนี้นะครับตรงนี้นะครับผมไม่เห็นบุรีรัมย์เจอทีมไหนแล้วโดนยิงถึง 5 ประตูแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆว่ายังไงครับลองพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยครับถ้านับตอนที่บุรีรัมย์โดนโชว์ยิง 6 ประตูก็ไม่รู้ว่าทีมไหนใน Thaileage อีกไหมที่จะยิงบุรีรัมย์ถึง 5 ประตูไม่ว่าอย่างไรก็ตามนี่คือผลงานของโดนัทกฤษกรนะครับกระสายเงินนะครับเขาทำทีมได้ละเอียดใส่ใจปัญหามากๆเห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนตัวลิม่าที่ถอดเสื้อดีใจจนโดนใบเหลืองครับยิ่งสถานการณ์ทีมเล่นรับแบบนี้ครับมันเสียแบบเสียมากๆนะครับแบบมันเสี่ยงมากๆนะครับที่จะลิน่าจะโดนเหลืองใบที่2ครับโดนัทเลยตัดไปตั้งแต่ต้นลมนะครับเปลี่ยนออกเลยนะครับเพื่อเล่นเกมรับได้หายใจหายคอกันง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมยังไม่เคยดูบางกอก FC ใน Thaileage 3 แต่รู้ว่าตอนนี้เขาคือแชมเปี้ยนลีกของโซนกทมนะครับและหลังจากนี้ผมจะติดตามบางกอกทุกนัดนะครับในรอบแชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับเป็นโค้ชที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งของไทยนะครับเพื่อนๆว่ายังไงครับและก็มีโค้ชอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับผมอยากให้แบบพัฒนาเฮดโค้ชของไทยขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรจะได้กระจายเฮดโค้ชของไทยไปแบบไปประเทศอื่นๆนะครับเพื่อพัฒนาฝีมือแล้วก็ได้มาเล่นยกระดับไทยลีกให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะผมว่านะนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยได้นะครับเพื่อนๆพี่น้องว่ายังไงครับช่วยพิมพ์กันใต้คอมเมนต์หน่อยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับและเรื่องที่ผมจะรีวิวถัดไปเกี่ยวกับเฮดโค้ชคนนี้นะครับเฮดโค้ชอีกคนหนึ่งของคนไทยที่น่าสนใจจริงๆเฮดโค้ชคนนี้นะครับพาทีมคว้าตั๋วการเล่น ACL รอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกนะครับพร้อมพาทีมเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ8 นัดฟุตบอลระดับเอเชียชนะ 4 เสมอ 3 นะครับแพ้ 1 ผมจะมาเล่าประวัตินะครับของโค้ชคนนี้นะครับชนะไลออนซิตี้ เซเลอร์2-1 เยือนนะครับชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์3-2 เย่านะครับชนะคิชิ SC 2-1 เยือนนะครับเสมอคิชิ SC 1-1 เย่านะครับชนะไลออนซิตี้เลเซอร์ 1-0 เย่านะครับแพ้ชุนบุฮุนไดมอเตอร์ 3-2 นะครับเยือนนะครับเสมอโยโกฮาม่า FC มารินอส 2-2 รอบ 16 ทีมเสมอโยโกฮาม่า FC มารินอส 0-0 เยือนนะครับแพ้ต่อเวลารอบ 16 ทีมผลงานแบบนี้เป็นโค้ชคนไทยนะครับอย่างอีกคนนึงนะครับที่ผมชอบวิธีเขาเรียกอะไรสไตล์การคุมทีมของเขานะครับพาทีมจากประเทศไทยมาลุยฟุตบอลเอเชียเป็นครั้งแรกนะครับทำได้แบบนี้สู้ได้ทุกทีมมาแบบนี้นะครับไม่มีอะไรให้เสียใจนะครับและเขายอดเยี่ยมมากจริงๆนะผมว่านะอีกหนึ่งคนที่สร้างหน้าประวัติศาสตร์ไทยใหม่นะครับในสโมสรคือโค้ชแบนนะครับธชตะวัน ศรีปานนะครับเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองสำหรับผมนะครับโค้ช2คนนี้ก็น่าจับตามองนะครับ เขาจะเป็นคนที่มาพัฒนาไทยลีกหรือวงการฟุตบอลไทยในอนาคตหรือเปล่าก็รอติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆพี่น้องโค้ชความหวังของเราฟุตบอลไทยต้องไปบอลโลกให้ได้สักครั้ง